สวัสดีครับ ผมไพศาลจีรานันตรัตน์นะครับ แห่งเพจ Zero Energy ที่ปรึกษาด้านไฟฟ้าและพลังงานกว่า 30 ปีนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะมาประชาสัมพันธ์ก็คือว่า นะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมีคอร์สออนไลน์นะครับ ชื่อลดค่าไฟทำได้จริงสำหรับทุกบ้านนะ ซึ่งคอร์สเนี่ยนะครับเหมือนแจกเงินฟรีให้กับทุกคนเลยนะครับ148 บาท แค่ทำสิ่งนี้เองทำยังไงก็คือว่าคอร์สออนไลน์ของผม ค่าไฟทำได้จริงสำหรับทุกบ้านเนี่ยผมไปฝากขายไว้ที่เว็บไซต์นะครับ .com นะทุกคนเนี่ยสามารถที่จะสมัครเป็น Affiliate หรือว่าสมัครเป็นตัวแทนขายคอร์สออนไลน์ของผมเนี่ยโดยการคลิกที่ลิงก์สีแดงเนี่ยนะครับเป็นลิงก์ที่คลิกแล้วเนี่ยจะสามารถทำให้คุณเข้าไปสมัครเป็น Affiliate กับเว็บไซต์ตลาดปัญญา .com ได้ ผมจะทิ้งลิงก์เนี่ยนะครับไว้ใต้โพสต์นี้นะครับพอคุณคลิกที่ลิงก์นี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับคุณก็จะเข้าไปสู่เว็บไซต์ตลาดปัญญา .com นะครับแล้วก็เลือกที่แท็บเนี่ยสำหรับนักการตลาดเนี่ยนะครับตาม ลูกศรสีแดงที่ชี้อยู่เนี่ยครับคุณสามารถที่จะสมัครเป็น Affiliate กับเว็บไซต์เขาได้นะครับพอคุณคลิกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับหน้านี้เนี่ยตรงลูกศรสีแดงนะครับตรงนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะคลิก นะครับแล้วก็กรอกข้อมูลเพื่อสมัครเป็น Affiliate หรือเป็นนักการตลาดสำหรับเว็บไซต์ตลาดปัญญา .com นะครับผลประโยชน์ที่คุณจะได้คืออะไร ผลประโยชน์ที่คุณจะได้ก็คือว่าคอร์สออนไลน์ของผมนะครับชื่อลดค่าไฟทำได้จริงสำหรับทุกบ้านนะครับความยาวประมาณ3ชั่วโมงนะฮะราคา990 บาทนะครับนะคุณจะมีรายได้จากคอร์สของผมเนี่ยนะครับโดยค่านายหน้า หรือ Affiliate เนี่ย 15% เลยนะครับคิดเป็น148 บาทต่อคลิกเลยนะครับคุณเอาลิงก์ที่ได้จาก ที่จะลิงก์สำหรับการซื้อคอร์สออนไลน์ของผมเนี่ยนะครับไปโพสต์ในช่องทางโซเชียลของคุณไม่ว่าจะเป็น Line Facebook หรือเพจอะไรต่างๆนะครับไปโพสต์โฆษณา คอร์สออนไลน์ของผมนะครับเมื่อมีคนคลิกที่ลิงก์ของคุณที่คุณโพสต์เนี่ยแล้วก็ซื้อคอร์สออนไลน์ของผมเนี่ย1คนคุณจะได้148 บาทนะ148 บาทนะถ้ามีคนคลิกสั่งซื้อคอร์สของผมผ่านลิงก์ที่คุณไปโพสต์เนี่ย10 คนคุณก็ได้หมื่นกว่าบาทเห็นไหมครับว่าคุณสามารถที่จะมีรายได้โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนอะไรเลยคุณไม่ต้องลงทุนสร้างคอร์สออนไลน์เองนะครับแต่คุณสามารถที่จะ มีรายได้จากคอร์สออนไลน์เหมือนเป็นคอร์สของคุณเองคิดดูนะครับบางคนก็ขายคอร์สออนไลน์คอร์สหนึ่ง99 บาท150 บาทแต่เขาต้องไปสร้างคอนเทนต์สร้างคอร์สออนไลน์นี่คุณไม่ต้องสร้างคุณเอาคอร์สของผมเนี่ยไปโฆษณาขาย คุณมีรายได้จากคอร์สของผมเลยนะครับโดยที่คุณไม่ต้องลงทุนอะไรแค่เอาไปโพสต์เท่านั้นเอง นะครับนะวันนี้ก็เลยมาประชาสัมพันธ์วิธีการสร้างรายได้เหมือนได้เงินฟรีนะครับจากคอร์สออนไลน์ของผมโดยการสมัครเป็น Affiliate ที่เว็บไซต์ตลาดปัญญา .com นะครับหวังว่าทุกคนจะสามารถสร้างรายได้จากคอร์สออนไลน์ของผมนะครับ นะวันนี้ก็สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ